สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกเอสโตกันนะคะ ต้นเอสโตก็เป็นกระบองเพชรสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์สายแบบ หลายรูปแบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็การปลูกก็จะเจอปัญหาเรื่องเน่าและเชื้อรานะคะ ฉะนั้นวัสดุในการปลูกของเราก็ จะต้องโปร่งแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำไม่ขังนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาโตเจริญเติบโตได้เต็มที่ วิธีการย้ายเอสโตก็คือเมื่อต้นของเขาโตแน่นกระถางแบบนี้นะคะ หัวเลยกระถาง เราก็เปลี่ยนย้ายกระถางใหม่เพื่อที่ให้หัวของเขาโตขึ้น แล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะคะ อุปกรณ์ในการปลูกของเราก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากผสมดินเองก็ซื้อดินปลูกกระบองเพชรมานะคะ ในอัตรา ปกติแต่ว่าอันนี้เราผสมเองนะคะ เป็นทรายขุยมะพร้าว แล้วก็ มะพร้าวสับนะคะ นิดหน่อย มะพร้าวขุยมะพร้าวนี่เป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ป้องกันการเชื้อราออกไปนะคะ แล้วก็วัสดุอีกอย่างที่เราใช้ก็คือผงถ่าน ผงถ่านเราจะไม่ผสมไปในดิน วิธีการใช้ของเราก็คือ รองก้นด้วยมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ เพื่อให้ระบายน้ำดี หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไป ประมาณสัก2ช้อนหรือ3ช้อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราโรยด้วยผงถ่าน1ชั้น บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็กลบด้วย ดิน ปลูก2ชั้น 2ช้อนนะคะ จะได้แบบนี้ อีกกระถางก็เช่นเดียวกันนะคะ3ช้อน แล้วก็โรยด้วยผงถ่าน ผงถ่านละเอียดนี้มีประโยชน์ในการกันเชื้อรานะคะ และที่สำคัญก็ยังมีแร่ธาตุอาหาร บางอย่างที่กระบองเพชรต้องการนะคะ หลังจากนั้นเราโรยด้วยปุ๋ย 3 เดือนหรือ6 เดือนก็ได้ปุ๋ยละลายช้านะคะ มือเขี่ยๆให้ปุ๋ยลงด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็ บีบกระถางเบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาออกมา อันนี้ก็คือสมบูรณ์มาก รากของเขาขาวแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีเพลี้ย ส่วนใหญ่เพลี้ยก็จะชอบกินรากด้วยเหมือนกันนะคะ เวลาเราก่อนลงปลูกเราก็สังเกตให้ดี เสร็จแล้วเราก็ วางไปในกระถางนะคะ เอามือ ปลูกแล้วก็ให้หัวเลยกระถางนะคะ เพื่อว่าที่ น้ำจะได้ไม่ขังหัวจะทำให้หัวไม่สวยนะคะ การปลูกแคคตัสแม้จะเป็นไม้ที่กินไม่ได้แต่เป็นความสุขทางใจนะคะ และที่สำคัญคือความน่ารักของเขาคือการดูแลที่ง่ายไม่ยุ่งยาก น้ำไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยดินภูเขาไฟก็ได้หรือหินสีก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าที่บ้านเรามีอะไร การโรยด้วยหินนี้เราก็โรยแค่บางๆพอนะคะ บางทีโรยมากเกินไปจนแบบว่า จะใช้แทนดินเลยก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็โรยบาง เรียบร้อยเป็นหนึ่งกระถางค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำบริเวณด้านข้างนะคะ พยายามอย่าโดนที่ขน เพราะว่าจะทำให้ขนดูสกปรกนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมนำวิธีของเราไปปลูกกันนะคะ หรือใครมีทีเด็ดวิธีการปลูกยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ